มาจ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่น้องยายพินมากินข้าวกัน วันนี้วันที่หนึ่งมีนานะ วันนี้ก็ มีนาละ เป็นเดือนแห่งความรวย อันนี้อะไรปลาร้า ผักต้มมะเขือต้ม กินอาหารให้ครบห้าหมู่อันนี้คือปลาร้าสับผัดนะ กินข้าวไปครึ่งจานแล้ว มีการกินแบบบ้านนอกเหรอ ชีวิตเราคนเราจะเอาอะไรกันนักหนาหมูต้มจิ้มน้ำปลาจิ้มปลาร้าเราก็กินได้ อร่อย นี่น้ำต้มหมูอืม ผักปลา ไม่ได้ใส่อะไรนะใส่แต่น้ำปลา ที่พินเป็นคนกินง่ายอ่ะหมูต้มจิ้มน้ำปลาก็กินได้ อร่อยจริง ใบมะม่วงกินไปเยอะๆ มันจะช่วยระบบขับถ่ายนะใบมะม่วงอ่ะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่ายายพินจะไม่ชอบกินผักดิบนะชอบกินผักสุก น้อยอย่างที่จะกินผักดิบนอกจากเป็นยอดไม้สูงๆถึงจะกินจ้ะ ถ้าผักต่ำๆยายพินจะไม่กินนะเพราะกลัวหมาจะฉี่รถจ้ะ อร่อย อร่อยมาก